นนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับ สวัสดีแรงๆครับอุ้ย หาโมงแรงตรงครับหัวจังหวัดคำตะกร้าพี่น้อง นะครับ เพิ่งถึงคำตะกร้าครับ ออกจากบ้านหกโมงครึ่งพี่น้อง นะครับร้อยหกสิบแปดกิโลครับผ่านอำเภอป่าปากนะครับอำเภอเมืองนครพนม นะครับท่าอุเทน นะครับ แล้วก็ศรีสงคราม นะครับ มาเขาอากาศ หลักหัวแต่หอดนี่ครับ คำตะกร้าอุ้ยดูเดือดครับดูเดือดพี่น้องมามามา พากันถือเลขปะเนาะ <laughs> อุ้ย ว่ามันถือรางวัลที่หนึ่งครับมือนี้ครับ ว่ามันถือรางวัลที่หนึ่งครับยังบ่ได้เห็นอย่างได้พี่น้อง บทรีวิวบ่ไหวครับ ถ้าเราฮอดบ้านขอรีวิวอีกรอบนึงแน่ สวยๆครับสวยๆครับอุ้ยผูมีดามครับ นะครับเขาจะมีปัญหากับจุดเดียวนั่นแหละครับ บีบเลี้ยวสายขาดนะครับ บีบเลี้ยวสายขาด เบิ้งสลักดูพี่น้อง
เครื่องกระโตนู่นกระโตนู่น
เห็นปะครับ สลักอาจจะยังบ่เคยลงหน้าเลยครับ <laughs> สวยๆครับนูนๆนะครับ คุณนะเฮ็ดเจนเทินอยู่พี่น้อง ขออนุญาตล้างน่าจะโอเคนะครับ ล้างฟังเสียงเนาะ สวยๆครับล้อยางกับถือว่าโอเคครับ แต่ว่าประทับใจซาลี่พี่น้องอุ้ยแลนแปดสิบครับ แน่นครับ